จะอาศัยหน่อย <laughs> ไฟฟ้าบอกหู มืดจัง บรรยากาศเหมือนเราแบบ เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยกลางเต็นท์ แล้วก็อยู่บนเขาเหมือนกันครับ เขาอีกลูกนึงอยู่ฝั่งนู้นครับ เขาไม่รักเรา ก็เลยไม่ได้อยู่กับเขา ก็เลยอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่รักเรา ฮะ ที่ไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าแผ่นดินไหวในใจเธอ <laughs> อ๋อ เอ้าน้องบ่าวที่นู่นน้องบ่าวรู้ด้วยเหรอ มันรู้สึกเลยเหรอ มีเพื่อนที่อยู่ที่แปดริ้วเขาโทรมาถามอยู่ เขาบอกว่ารับรู้ได้แรงมากเลยเวียนหัวเลยเขาบอก บอกโอ้ใช่เลยว่ะ กรุงเทพเหรอ เอา เอาไป ช่วงไหนอ่ะ อยู่ที่ตาคลองใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหม เขาย้ายคนป่วยมา อยู่ที่โอ้เหรอ อุ้ยสวัสดีคุณตุ้ยครับพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แผ่นดินไหวในใจเธอกี่ริกเตอร์แต่ว่าก็ได้ยินแต่พี่ดินเขาว่านะเขาดูในข่าว เขาดูในโทรศัพท์นี่แหละเขาบอกอยู่ว่าตึกถล่มอยู่ที่ในกรุงเทพแล้วก็ ที่โคราชนี้ก็มีที่โรงพยาบาลมหาราชก็ตึกร้าวแล้วก็คนอพยพออกมากันก็เห็นว่างั้นแหละ เห็นว่างั้นหากตา วายสวัสดีจ้า คุณฮักถาคนประคำนะครับ ขอบคุณจ้ามาคุยกันก่อนนอนเนาะ มาคุยกันหน่อยก่อนนอนนะครับไม่ได้คุยกันหลายวัน ไม่ค่อยได้คุยกันเลย กลางวันก็ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ทำความสะอาดช่วยพระที่วัด สวัสดี พี่ตุ้ยนะครับผมจากคุณพี่ต้นคุณจามเรานะครับผม นะครับ บ้านบ่าวตุ้ยเจอไหมไม่รู้สึกเลยนะแต่อาจจะมีนะ อาจจะมีแต่เรามัวแต่ทำงานตอนนั้นผมล้างพื้นที่วัดอยู่ช่วงระยะที่เกิด ผมล้างพื้นที่วัดอยู่ก็เลยไม่ได้รับรู้อะไรมากแต่ว่า ทั้ง ตรงตลาดหนองแรดเลยตลาดหนองแรดไปหน่อยเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ที่สระน้ำอ่ะน้ำกระเพื่อมเลยนะน้ำกระเพื่อมเลยเขาบอกว่าน้ำเป็นคลื่นเลยนะน้ำในสระ เขาบอกว่าใช้ได้อยู่แรงอยู่ นะแม่ถาเราก็บอกว่าจ้าน้องต้นนะครับผม นะพี่ต้นเราก็บอกว่าสวัสดีพี่ท้านะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็มานั่งคุยกันนิดนึงเนาะก่อนจะ ไปสวดมนต์เข้านอน บ้านใครที่ขึ้นไลฟ์ช่วงผมสวดมนต์ผมไปจอดไว้ให้ ผมก็ไม่ได้ทักอะไรเนาะก็เข้าไปสวดมนต์แล้วก็จอดไปให้ ที่นี่ก็เหมือนกันเหรอ โอ้น้ำในสระสั่นสะเทือนเลยเหรอ ก็ถือว่ามันก็เท่ากับว่ามันทั่วถึงเนาะ เพราะว่า เขาบอกว่า เขานั่งเล่นที่สระน้ำเนาะอากาศมันร้อนเนาะเขานั่งเล่นที่สระน้ำเขาโทรมา คนในหมู่บ้านที่เข้าไปคุยกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกโอ้ ที่บ้านที่บุกกระโทกเป็นไหมวะ ไม่ค่อยจะรู้สึก แต่เขาบอกว่าที่บ้านเขาก็ห่างกันแค่ประมาณ20กว่าโลเนาะเขาบอกว่า โอ้สระน้ำที่บ้าน กระเพื่อมเลยเขาบอกน้ำกระเพื่อมเลย ไม่มียุงเหรอพี่ ไม่มีนะ ยังไม่เห็นมาสักตัวเลย หรือว่าเขามองไม่เห็นเราเพราะเราตัวดำ ตัวดำมีประโยชน์นะยุงมองไม่เห็น <laughs> อ๋อ thank you my friend นะครับผม เฮ้ย love love จังเลย my friend มาหาเราตลอดเลย น่ารักมากอ่ะ my friend เราอะ my friend มาส่งกำลังใจทุกไลฟ์เลย thank you มาก ๆ เลย my friend คิดว่าใช่นะ ยุงคงจะมองไม่เห็นเราอะ